ข่าวด่วนครับทุกคน ราชินีรถแห่อย่างน้องใบปอรัตยาจะไม่ทนนะครับเมื่อยอดวิวเนี่ยพุ่งกระฉูดเฉียดแสนแล้วครับตอนนี้ ล่าสุดครับทุกคนเพลงของน้องใบปอรัตยาครับที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยขอไปเต้ยบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้ยอดวิวพุ่งกระฉูดกันเลยทีเดียวครับ จนน้องใบปอรัตยาครับทุกคนทนไม่ไหวนะครับ ได้ออกมาโพสต์ข้อความล่าสุดครับทุกคนบอกว่าปาฏิหาริย์ปู่นาคาวิวกำลังไหล ระบบน้องอุ๋งอิ๋งสุดยอดแฮงขอบคุณเด้ออีหล่าน้อยนะครับ โอ้โห ทุกคนเนี่ยอย่าท้าทายระบบอุ๋งอิ๋งครับทุกคน อันนี้เป็นสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้นะครับทุกคนที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มีการทักไปหาพี่ใบปอรัตยา น้องเนี่ยขอเพลงปาฏิหาริย์ปู่นาคานะครับ มาเต้ยบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับ พี่ใบปอรัตยาครับก็เผยความรู้สึกนะครับบอกว่าโอ้โหตัวเองเนี่ยดีใจแทบสั่นเลยเพราะว่าซุปเปอร์สตาร์หมอลำอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มีการทักไปหาพี่ใบปอรัตยานั่นเองครับ จนนำมาสู่ตอนนี้ยอดวิวเนี่ยครับทุกคนกำลังจะทะลุ 100,000 วิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนหลังจากที่เมื่อวานนี้เราเข้าไปดูเนี่ยยอดวิวเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับทุกคน ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 40,000 ไหมหรือ 60,000 ประมาณนี้แหละครับทุกคนแต่ตอนนี้ยอดวิวจะทะลุ 100,000 วิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนปังมากๆเลยนะครับใบปอก็เลยได้มีการโพสต์ข้อความล่าสุดนี่แหละครับทุกคนเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เลยนะครับบอกว่าปาฏิหาริย์ปู่นาคาวิวกำลังไหลนะครับระบบน้องอุ๋งอิ๋งสุดยอดแฮงนี่นะครับ ถ้าเราพูดถึงระบบอุ๋งอิ๋งนะทุกคนระบบอุ๋งอิ๋งเนี่ยนั่นก็คือพลังของ พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนี่แหละนะทุกคนที่คอยผลักดันแล้วก็คอย support น้องมาโดยตลอดนะครับ เวลาที่น้องเอ่ยปาก อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับคือสนับสนุนเต็มที่ แรงสนับสนุนเนี่ยเต็มร้อยจริงๆครับทุกคนสำหรับแฟนคลับของน้องนะครับ นะอุ้มอิมก็คือเชื่อมั่นแล้วก็สัมผัสมาด้วยตัวเอง ตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้นะครับ แรงของระบบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแรงแบบไหน ทุกวันนี้ก็ยังแรงแบบนั้นครับทุกคนนะ อันเนี้ยอุ้มอิมก็ได้มีโอกาสนะครับ เห็นพี่ใบปอรัตยาเนี่ยโพสต์แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห ระบบอุ๋งอิ๋งตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนี้เป็นยังไง ก็ยังปังแบบนั้นนะครับทุกคนแล้วก็พิสูจน์มาให้เห็นแล้วหลาย ๆ ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตอนนั้นก็คือเสี่ยอาร์มบอกว่าขอให้ ยอดวิวของผมเนี่ยยอดผู้ติดตามของผมเนี่ยครบ 20,000 จะพา รถแห่เนี่ยมาแสดงที่งานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย ปรากฏว่าระบบอุ๋งอิ๋งครับทุกคนเพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้นแหละครับทำให้แบบว่าเสี่ยอาร์มเนี่ยได้พารถแห่มาแสดงวันเปิดฤดูกาลมาให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย ขึ้นร้องในวันนั้นจริงๆนะครับนี่คือระบบความแรงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆนะครับทุกคนนะอ่ะวันนี้ครับพี่ใบปอก็อึ้งกันไปตามๆกันนะครับแล้วใบปอเนี่ยก็ได้มีการโพสต์นะครับถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยกับบทเพลงนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับทุกคนแล้วก็ ตอนนี้ถ้าทุกคนเข้าไปดูนะเข้าไปสังเกตดูนะครับ จะมีแต่คอมเมนต์แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งคือไปครองเพลงนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็กำลังแบบว่าใช้เพลงนี้ในการเต้ยบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะฉะนั้นแล้วก็จะทำให้เพลงนี้โด่งดังมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับอย่างที่บอกว่าเวลาที่น้องนำเพลงใครมาร้องสักเพลงเนาะ ก็จะทำให้เพลงนั้นเนี่ย ได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นเพลงของพี่เวียงนฤมลเองตอนนั้นฝันของอ้ายมีใครเป็นนางเอกเนาะน้องเนี่ยเอามา cover นะครับเอามาร้องแบบบางท่อนน่ะเท่านั้นเองจนพี่เวียงได้มาขอบคุณน้องนะครับแล้วก็แฟนคลับเนี่ยก็ตามไปฟังครับที่ช่องแกรมมี่โกลด์นะครับจนทำให้แบบว่ากลายเป็นกระแสไปในตอนนั้นเลยว่าตามมาจาก อุ๋งอิ๋งนะอะไรเงี้ยครับทุกคนจนทำให้เพลงนั้นก็คือเป็นเพลงชาติของหมอลำไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็คือเพลงของพี่เวียงเนี่ยก็กลายเป็นแบบเพลงมหาชนไปแล้วนั่นเองครับทุกคนเนาะก็อาจจะเป็นส่วนเล็กส่วนน้อยแหละของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับที่ทำให้เพลงของพี่ๆนะครับในวงการเนี่ยได้มาโด่งดังอีกหนึ่งครั้งอย่างเพลงของใบปอรัตยาครับทุกคนเขาก็ ปล่อยเมื่อ11เดือนนะที่ผ่านมาเลย นะครับเพลงนี้เนี่ยศิลปินน้องใบปอรัตยานะครับคำร้องทำนองสาวปากแปรกระแตนุจรินนะครับแล้วก็เรียบเรียงโดยอาจารย์สายฟ้าสวัสดิ์ประภานั่นเองซึ่งใบปอรัตยาครับน้องเนี่ยก็ได้มีการแท็กไปยังอาจารย์แต่งเพลงด้วยนะครับ นะครับทุกคนก็ ดีใจด้วยนะครับดีใจด้วยกับใบปอรัตยาอีกหนึ่งครั้งนะครับก็ขอให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือ support กันแบบนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิ๋งพี่ใบปอเองอะไรเงี้ยและเชื่อว่าเพลงใหม่ของอุ๋งอิ๋งออกมาเนี่ยแน่นอนพี่ใบปอไปร้องแน่นอนสำหรับราชินีรถแห่ซึ่งใบปอเขามีรถแห่ด้วยนี่ใช่ไหมครับทุกคนเชื่อว่าเพลงสาวสำน้อยคอยฮักออกมาเนี่ยแน่นอนใบปอต้องเอาไป cover แน่นอนเพราะว่าอุ๋งอิ๋งโอ้โหระบบอุ๋งอิ๋งทำงานขนาดนี้นะครับแล้วก็จะเป็นการต่อยอดเนาะให้ศิลปินเนี่ยเขามาช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันนั่นเองในวงการนี่คือเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับนะแล้วอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีความนอบน้อมสุดๆในวันที่น้องทักไปหาพี่ใบปอรัตยาเนี่ยน้องก็พิมพ์บอกว่าขอบพระคุณค่ะนะครับขอบพระคุณพี่ใบปอรัตยาคือใบปอแบบดีใจแบบสั่นเลยนะ ใบปอแบบสั่นเลยอ่ะนะครับทุกคนที่อุ๋งอิ๋งทักไปแล้วก็จนได้แบบแคปข้อความเนี่ย แล้วก็ทักมาหาบอสโจโยมานินแล้วก็มีการแบบแท็กมาหา พ่อโจโยมานินด้วยนั่นเองนะครับ น่ารักมากนะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปฟังนะปาฏิหาริย์ปู่นาคานะครับ โอ้โห ทุกคนอย่างที่บอกว่า เพลงนี้จะกลับมาดังอีกรอบนะครับเพลงนี้จะกลับมาดังอีกรอบ แล้วก็อย่าลืมครับทุกคนวันนี้นะเทิงบาปเทิงคิดฮอดของน้องหมิวรัชดาพรอยู่ที่ 22 ในมาแรงแล้วครับทุกคนอย่าลืมไปเชียร์ไปดันกันตอนนี้โอ้โหยอดวิวก็คือถล่มทลายมากๆ แล้วก็คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องหมิวด้วยวันนี้ทุกคนอย่าลืมนะครับไปดันไปเชียร์ให้เพลงของหมิวเนี่ยติดหนึ่งในมาแรงกันครับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหในช่วงนี้ก็คือเพลงเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีเพลงไหนที่กลายเป็นไวรัลมากนักนะครับ เอาไปดันเพลงนี้ให้กลายเป็นไวรัลแล้วก็ให้วิวเนี่ยไหลเรื่อยๆ แล้วมิมเชื่อว่าเพลงนี้เนี่ยวิวไหลเรื่อยๆ แน่นอนนะครับสำหรับหมิวรัชดาพรเพราะว่าเป็นเพลงที่โอ้โห คือท่อนประหารทั้งกลอนลำอะไรต่างๆ เหมาะมากกับการที่วงหมอลำจะเอาไปร้องนะ และเชื่อว่าอุ๋งอิงไม่แน่ อุ๋งอิงอาจจะเอามาร้องนะครับในวงใหญ่ก็ได้นะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นได้นะครับทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากพ่อๆแม่ๆดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับโอ้โหช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากอุ้มอิ้มเสี่ยงไปแล้วครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ